สวัสดีครับมาดูผลงานเนาะวันนี้ขยับ ขยับออกดูนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งสี่วันได้อยู่นะครับประมาณสี่วันเนาะ แดดก็ไม่ร้อนจัดนะครับ อ๋อหลังจากที่เอาผ้าใบคลุมหญ้านะครับก็ได้ประมาณขนาดนี้แหละครับนะแล้วผมก็ค่อยๆเอา จอบ ขูดเอาตอออกนะครับเพื่อไม่ให้มันขึ้นใหม่เนาะก็เดี๋ยวจะค่อยๆขูดออกนะครับเนี่ย ขูดแล้วนะฮะก็จะเห็นหญ้าแบบนี้นะครับนะทีนี้ก็ตากแห้งนะฮะเพื่อไปทำปุ๋ยต่อไปนะครับอันนี้คือผลงานนะ ลองขยับนิดเดียวนะครับไม่กล้าดึงออกมาหมดเนาะเพราะหญ้ามันหนา นะครับกลัวว่ามันยังจะ แห้งไม่หมดนะเพราะแดดช่วงหลังนี่ร้อนไม่จัด นะครับเพราะมันอยู่ในโซนร่มด้วยเนาะก็ต้องใช้เวลานิดถ้าอยู่กลางแดดนะครับแป๊บเดียวนะฮะก็แห้งเหี่ยวหมดแล้ว นะครับเราก็เอาจอบขูดออกมานะฮะทำเป็นปุ๋ยได้นะครับ อันนี้คือการจัดการหญ้านะ โดยธรรมชาตินะครับโดยไม่ต้องอาศัยยาเคมีไม่ต้องอาศัยเครื่องตัดหญ้า นะครับแล้วก็เอาไปใส่โคนต้นไม้นะแต่ต้องตากให้แห้งก่อนนะครับ นะเพราะว่าขูดมันมีรากด้วยเนาะเดี๋ยวพอเราไปรดน้ำมันก็จะเขียวขึ้นมานะต้องให้มั่นใจนะฮะว่ามันแห้งกรอบหรือยังนะครับนะอันนี้คือ การกำจัดหญ้านะครับ เนาะการกำจัดวัชพืชการที่จริงวัชพืชเนี่ยถ้าเรารู้จักการกำจัดนะครับมันมีประโยชน์นะทำเป็นปุ๋ยพืชสดก็ได้ นะครับแล้วเอามาคุมโคนต้นไม้นะไม่ให้ โคนแห้งไวนะครับจากการรดน้ำนะ ก็ช่วยได้เยอะนะครับนะอันนี้คือเทคนิคนะครับเทคนิคภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับโดยผมเอามาเผยแพร่นะ มาเผยแพร่นะครับเพื่อให้ทุกคนที่มีปัญหาเรื่องหญ้านะครับเผื่อมีผ้าใบแบบเนี้ยนะฮะหรือมีผ้ายางก็ได้นะครับปูทับ นะปูทับเลยนะครับเราจะได้เอาหญ้า นะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับเสียเวลาก็ไม่เป็นไรนะฮะมันก็เป็น ส่วนหนึ่งของสวนเรานะครับเราไม่ต้องไปใช้ค่าแรงงานไม่ต้องไปจ้างเขานะครับให้ยุ่งยาก แล้วก็ไม่ต้องไปปวดหัวกับหญ้านะครับเห็นว่าหญ้าขึ้นมานี่มีประโยชน์นะรกก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นพืชคลุมดินอีกด้วย นะแต่เวลาเรากำจัดเราก็ใช้ผ้าใบปู นะครับอันนี้เป็นวิธีการนะที่ เป็นเทคนิคในเชิงบวกนะครับหลายคนปวดหัวกับหญ้านะแต่วันนี้ผมไม่ปวดหัวแล้วนะครับผมมีเทคนิคนะและวิธีการและมีแนวคิดที่แตกต่าง นะครับหญ้าที่นี่เยอะนะเป็นหญ้าเครือด้วยนะครับพันถึงยอดไม้นู่นนะบางทีต้นไม้ตายด้วยนะครับเราก็ไปตัดเกี่ยวนะแล้วก็ เอาผ้าคลุมนะเอาผ้าคลุมผ้าใบคลุมนะครับไม่ให้มัน ถูกแสงนะครับ แล้วเวลาแดดร้อนนะมันก็จะ แห้งลงแบบนี้นะครับนะเราก็เอาจอบขูดให้รากมันออกซะนะครับ มันก็จะเตียนนะแล้วเราก็ค่อยๆดูแลนะครับ แต่การที่จริงเนี่ยถ้ามัน มันเอาหญ้าออกหมดเนี่ยนะครับ ต้นไม้จะเหี่ยวไวมากเลยนะผมสังเกตนะครับ อย่างต้นชบาผมเนี่ยนะสวยจริงนะครับ นะสะอาดจริงนะครับ แต่ว่า ปัญหาคือเราเหนื่อยเพิ่มอีกหนึ่งเท่านะครับ เพราะต้องไปรดน้ำนะนอกจากเรา ทำความสะอาดแล้วนะแล้วเอาหญ้าแห้งๆเนี่ยไปคลุมต่อนะครับ ถึงจะดีนะ อันนี้เป็นเป็นวิธีการนะครับ ลองพิจารณาดูเนาะผมขอส่งต่อให้กับทุกท่านเพียงแค่นี้นะครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับนะขอบคุณมากครับ ช่วยกดติดตามช่วยกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จากช่อง มาสเตอร์ป้อม Channel นะครับ สวัสดีครับผม